เปิดผ้าดำครับ เปิดผ้าดำคลุมหลังคาครับ คลุมผ้าดำแล้ว มันใหญ่เร็วครับ มันสูงเร็ว มันสูงเร็ว เราต้องเปิดออกให้แสงมันพอครับ มีผ้าดำแสงบ่พอ มันสิหิวแสงครับ ยอดมันก็สิซัดขึ้นซัดขึ้นครับ เปิดให้เหลือแต่พลาสติกครับ ถ้าแสงพอมันก็จะโตช้า สูงช้าครับ ตัดเสือกครับ เอาคลุมช่วงปลูกแล้วครับ ปลูกเสร็จแล้วก็จะคลุมผ้าดำเลยครับ เบี้ยยังอ่อนนำ แล้วก็เราต้องการให้มันใหญ่เร็ว สูงเร็ว พี่น้องเคยเห็นอันในป่าบ่ครับ ต้นไม้น้อยๆ ที่อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่นะ มันสิสูงๆ เรียวๆ แม่นบ่ นั่นล่ะคือแบบเดียวกันครับ เพราะว่ามันต้องการแสง อันนี้พอเราได้ความสูงที่ต้องการแล้ว เราก็สิเปิดผ้าดำออก ความใหญ่มันก็สิไปอยู่ที่ต้นครับ บาดนี้ต้นก็สิอวบใหญ่แข็งแรง ก็ประมาณนี้ครับ แสงก็สำคัญครับ การปลูกมะเขือเทศครับ นี่บรรยากาศ <coughs> สวนนั้นก็เพิ่งปลูกครับ บรรยากาศครับ โอ้โห บรรยากาศดีมาก ช่วงเช้าๆ ครับ ดวงอาทิตย์กำลังขึ้น